สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาจารย์เจียมไม่สะดวกนะครับ ก็ไม่สบายนั่นแหละวันนี้ผมก็เลยต้องมาลุยเดี่ยว แต่ว่าอาจารย์เจียมก็ให้ stop loss ให้อะไรมาเรียบร้อยแล้วมาดูกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา อัปเดตเซตกันก่อนนะครับ ก็ เซตวันนี้ volume หนาขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็กระโดดพรวดขึ้นไปแบบนี้สวยมากครับ มีสิทธิ์ไปต่อเนี่ย แต่คิดว่าถ้าไปต่อก็ไปไม่ไกล อาจจะแบบมาอยู่ที่แถวๆ 1,652 แถวๆนี้นะครับ ก็ ไปได้อีกหน่อยนึง ก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแล้ว แต่ขออย่างเดียวอย่าลงมาปิดแก็ปนะครับ พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่จะทำให้ ตลาดหุ้นร่วง คิดว่าไม่น่ามีนะ โดยรวมแล้วภาพรวมเป็นขาขึ้นมากกว่า ไปดูเซตที่เพื่อนๆเราส่งกันเข้ามาเลยดีกว่า มาครับตัวแรก เดลต้า ตัวนี้วันนี้นี่เป็นตัวดึงตลาดขึ้นเลยที่เห็นเซตขึ้นเนี่ย ตัวนี้แหละ ดึงขึ้นเลยนี่จุดพลุมาเลยเนี่ย อันนี้เป็น กรอบที่ผม ตีเอาไว้นานมากแล้วนะครับ ก็ ตอนแรกคิดว่ามันจะค่อยๆชนแล้วอาจจะร่วงสักทีหนึ่งแล้วค่อยทะลุผิดคาดมาก วันนี้เปิดกระโดดขึ้นไปเหนือ แนวต้านที่ตีไว้ประมาณ 680 กระโดดพรวดขึ้นไปทีเดียวถึง 764 เลย ขึ้นแรงมาก ถ้าขึ้นแรงขนาดนี้ตามนิสัยของเดลต้าเขา พรุ่งนี้ อาจจะขึ้นไปต่อเดี๋ยวขอดู time frame ชั่วโมงก่อนว่าเขายังไง ก็มีสิทธิ์ไปต่อแต่อาจจะไม่แรง นะครับเพราะว่า ชั่วโมงในท้ายเนี่ยเริ่มมีทิ้งเริ่มมีอะไรกันละ ไปได้แต่ว่า ไม่แรง stop loss จะอยู่ที่ประมาณนะครับอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยเส้นที่ตีไว้พอดีเลย 680 อยู่แถวๆนี้ อย่าให้มันหลุดลงมา ถ้ามันกระโดดไปต่อก็ใครจะไล่ก็ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาเนี่ยก็น่าสนใจน่าเข้าไปรับเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็แพงอยู่นะก็ จะเข้าไปรับนี่ก็ต้องทุนหนาประมาณหนึ่งเลยอะ ก็ ลองดูกันนะครับว่า พรุ่งนี้ ถ้าเขากระโดดขึ้นไปต่อเนี่ย ใครจะไล่ราคาก็ต้องระวังด้วย นะครับ ลืมไปแนวต้านหาแนวต้านก่อน ถ้าเกิดว่าจะไล่ราคากัน โอ้ยเขาขึ้นมาเกือบจะถึง all time high ของเขาแล้ว ต้านอยู่ที่ กลมๆเลยครับ 800 ตีเส้นไว้เลยดีกว่า มีแก็ปให้เล่นอีกนิดนึง มีแก็ปให้เล่นอีกนิดนึงนะ ใครจะเดย์เทรดใครจะไล่ ก็ดูนะ ว่าคุ้มไหม เพราะตัวนี้นี่ก็ประวัติเขานี่ก็โชคโชนเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตอนปี 2020 ขึ้นมาล่วงล่วงยาวเลย แล้วขึ้นอีกทีหนึ่ง ประมาณกันยาปีที่แล้ว ขึ้น แล้วก็ร่วงลงมายาวเลย พักยาวทั้งปี แล้วก็ เนี่ยตั้งแต่เดือน 7 ก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา ไล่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 ขึ้นมา นิสัยเขาเป็นอย่างนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ กลับไปดูเดย์ใหม่ เนี่ยมีแก็ปให้เล่นอีกนิดเดียว มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้มาจากคุณกัญญารัตน์นะครับ AGE AGE ต้องบอกเลยว่าสวยมาก ขอดู MACD นิดนึง เรียบร้อยครับ AGE ดูชัดเจนหน่อย 3 วันที่ผ่านมาเนี่ย วอลลุ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ กับทรงที่ เป็นขาขึ้น ครับ สัญญาณทุกอย่างเป็น convergence ขาขึ้นหมดเลย Stop Loss ลงมาลึกหน่อย ไม่ลึกหรอกก็ประมาณ 30 สตางค์ แต่ต้านเนี่ย ต้านอยู่ที่ 3.6 ต้านอยู่ที่ 3.6 ประมาณนี้ ถ้าพรุ่งนี้เขาขึ้นเนี่ยเขาเลยเส้นเขากำลังจะเลยเส้น 50 ไปแล้ว ถ้าพรุ่งนี้เขาขึ้นไปเขามีสิทธิ์ที่จะ ชนแล้วไม่ผ่านอยู่เหมือนกัน ขอดู time frame ชั่วโมงก่อน time frame ชั่วโมง เฮ้ย ไม่แน่ เดี๋ยว 30 นาทีสิ อ๋อ เขายังเป็นขาขึ้นอยู่ มีสิทธิ์ที่ พรุ่งนี้ ไม่มีสิทธิ์ผ่านนะเนี่ย 4.36 แต่เอา 4.36 เป็นต้านก่อนนะ พรุ่งนี้เขาอาจจะเปิดแล้วก็ วิ่งขึ้นไปชน 4.36 เลย ก็สวยครับตัวนี้เข้า น่าสนใจ น่าเข้าอยู่เหมือนกัน ใครที่จ้องๆอยู่พรุ่งนี้เช้าก็เปิดตลาดมาก็ ลองดูกันเลยนะครับว่า เปิดตลาดมา จะเป็นยังไง น่าจะไปต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาชนต้านนี้ เป็นต้านแรก ถ้าทะลุก็โอเค ไปต่ออีกต้านหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ นี้ 4.5 แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย stop loss นี่เลยครับ ประมาณนี้ 4.02 ถ้าหลุดตรงนี้ให้รีบคัด แต่ถ้าเกิดว่าชนต้านแล้วไปต่อก็ถือต่อได้ เทรดกันอย่างระมัดระวังนิดนึง จบไปสำหรับ AGE ตัวต่อมาครับ KCE ให้พูดคนเดียวอย่างนี้ไม่ชินเลยฮะ <laughs> ปกติผมก็ ดูของผมไปไม่เคยอธิบายอะไรใครเลยนะ <laughs> แล้วก็ฟังอาจารย์เจียเป็นหลัก โอ้เฮ้ยตัวนี้เข้าได้เลยเฮ้ยตัวนี้ต้องรีบถอย มีแค่ปกติมีอยู่แค่นี้พอนั่งอธิบายเองก็แปลกๆเหมือนกันก็ไม่เป็นไรฝึกๆไป นะครับเผื่ออาจารย์เจียไม่สบายหรืออะไรผมก็ต้องขึ้นมาแทนอยู่ดี อ่ะมา KCE ครับ KCE นี่ทรงสวยมากเลยนะเห็นว่า เขากำลังเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนแล้วขึ้นแบบแข็งแรงมาก คือไม่ได้ขึ้นแบบจุดพลุหรือกระโตกกระตากอะไรคือขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปมีย่อมารับบ้าง เป็นบางครั้ง แล้ววันนี้วอลลุ่มค่อนข้างพีคด้วย พรุ่งนี้เขามีสิทธิ์ที่จะไปต่อเลยเนี่ยแนวต้านก่อนดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไปต่อคือแนวต้านน่าจะสำคัญกว่าแนวรับและ นี่ประมาณ53บาทกลมๆไปแล้วกัน นะครับก็ดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้เขาจะ ไปชนต้านได้ไหมน่าจะชนได้แหละดูทรงแล้วมันไป นะส่วน stop loss ให้ stop loss ไปหน่อยฮะ ทางหนีทีไล่ก็ stop loss อยู่ที่ ประมาณ40ประมาณ46บาท ครับเล่นกันอยู่ในกรอบนี้ ต้าน53บาท น่าจะชนผ่านด้วยสวยมากเลย KCE เนี่ย สวยมากเลยส่วนใครที่ กลัวพลาด นะครับก็มี stop loss ที่46บาท จริงๆจริงๆนะถ้า46บาทนะเป็นผมนะผมหนีตั้งแต่ เนี่ย ไม่รอ46 49ผมก็เพ่นแล้ว แต่ว่าอ่ะเอา stop loss ตาม Dow Theory ไว้ดีกว่า แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะผมเป็นประเภทหนีไว เจอลูกระนาดผมก็เพ่นละไม่ค่อยชอบอากาศหนาวไม่ค่อยอยากอยู่บนดอยนะครับมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวต่อไป ฮานะ วันนี้มีแต่กลุ่ม tech กลุ่ม tech ลากเซ็กขึ้นนี่ โอ้โห อันนี้คือที่ผมดูเอาไว้นานแล้วนะครับอันนี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะทะลุเร็วขนาดนี้ เมื่อวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เขาเพิ่งจ่ายปันผลไป จริงๆวันนั้นนะผมเก็งว่ามันจะลงด้วยซ้ำ ไม่ลง เพราะปันผลน้อยในแข็งกว่าที่คิด ดันขึ้นไปเลยนะครับ แล้ว 4 วันนี้เห็นไหมวอลลุ่มหนาเรื่อยๆ หนาขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง MACD ทั้ง RSI วิ่งขึ้นหมด แต่ว่า ฮานะอาจจะขึ้นไม่แรง นะเหมือนจะมีในเมื่อกี้ใน Time Frame Day เหมือนจะมี Divergence หน่อยๆเริ่มปรากฏ Divergence มาละ ขอดู ชั่วโมงสิ ชั่วโมงอีกทีหนึ่ง แต่ชั่วโมงไปก็ พรุ่งนี้น่าจะวิ่งแหละ แต่ว่าวิ่งไม่น่าแรงในตอนเช้า แนวต้านเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องไปดูวีคแล้ว แถวๆนี้เลย 59 บาท อ่ะ ตีกลมๆ 59 บาทแล้วกัน เฮ้ย ยังเหลือแก็ปให้เล่นอีกเยอะ สวยๆๆถึงพรุ่งนี้ จะเปิดไม่แรง เขาอาจจะย่อลงมานิดนึง ย่อลงมารับ ใครไม่มีของ <laughs> รีบเก็บ ใครไม่มีของรีบเก็บนะครับ ก็ เนี่ยเห็นไหม เขาเป็นทรงเทรนขาขึ้น ขึ้นแรงกว่า KCE เมื่อกี้อีก ก็รีบเก็บนะครับ ส่วน stop loss ก็เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ จริงๆแล้ว stop loss เนี่ยมันต้องมาอยู่ที่ นี่เลย 48.8 แถวๆนี้ อันนี้ ลบทิ้งไปได้แล้ว ว่าไม่ได้ใช้แล้ว มันโดน stop loss ถูกเลื่อนขึ้นไปแล้ว ต้าน เอาต้านหาย โอเค ประมาณนี้สำหรับฮานะ ตัวต่อไปครับ SVI SVI จุดพลุมาเลยวันนี้ นี่ช่วงนี้เขามีการไล่เก็บมาสักพักแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันไหนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 8 เดือนที่แล้ว นี่เขาไล่เก็บมาครับ แล้วก็วันนี้ก็ จุดพลุขึ้นไปเลย ค่อนข้าง ดูดี Time Frame Day หาต้านไม่เจอแล้ว เดี๋ยวขอไปดู Week ก่อน Time Frame Week ถ้าขึ้นก็ไม่น่าขึ้นแรง ต้านอยู่ที่ นี่แถวนี้เลย ประมาณ 11.7 ตอนนี้ 17.10 ก็มีแก็ปให้เล่นอยู่นิดนึง แต่ว่า stop loss อยู่แถวแถว อยู่แถวๆนี้ 9.25 นี่ปลายไส้แท่งนี้เลย 9.2 9.25 11.7 โอ้ก็ stop loss นี่ก็ลึกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็ใครจะเล่นก็ ดูดีๆนะครับดูดีๆครับ เดี๋ยวขอดู time frame ย่อยลงไปก่อน โอเค เลื่อนนิดนึง เลื่อนไม่ได้ช่างมัน time frame 60 นาทีสิ time frame 60 นาทีพรุ่งนี้ น่าจะเปิดไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะเปิดไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ เล่นกันอย่างระมัดระวังนะครับ ตัวนี้ มีสิทธิ์ไปเหมือนกันแต่ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ น่าจะไปแค่ เนี่ยครับ เอาปลายเริ่มที่ปลายไส้นี้ก่อนกันเลยก็ได้ครับ เนี่ยประมาณ 11.39 ถ้าเขาทะลุปลายไส้นี้ไปก่อนก็ ไปดูที่ 11.7 ต่อ นะแต่ผมว่า ไปก็ไม่ไกลแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็มีแค่มีสิทธิ์เปิดมาอยู่แถวๆ อยู่บริเวณนะครับ ประมาณ 11 บาทถึง 11.3 น่าอยู่แถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลงคงไม่ลงนะ ดู time frame 60 นาทีแล้ว ไม่น่าจะย่อ แต่ว่า time frame 30 นาที อ๋อ ลง อาจจะอยู่แถวๆนี้คอเคลียร์อยู่แถวๆนี้ครับพรุ่งนี้ อยู่แถวๆ 10.9 หรือ 11 บาท พรุ่งนี้น่าจะอยู่บริเวณนี้สำหรับ SVI ตัวต่อมาครับ อันนี้ถามมาจาก YouTube คุณทีสิวิทย์ CCET CCET เป็นยังไง โอ้โห ตัวนี้ก็ทรงดีนะ น่าสนมากเลยเนี่ย ทรงคล้ายๆกับพวก HANA KCE เลย ใน HANA นี่จะชันกว่าหน่อยนึง อ่ะ เห็นไหมครับ นี่เขาชน วันนี้เขาชนเส้น EMA 200 แล้วชนแล้วลูดลงมาเลย แล้วก็มีขอดู time frame week นิดนึง time frame week เริ่มมี divergence ให้เห็นละ เริ่มมี divergence ขาขึ้นให้เห็นละ มีสิทธิ์ที่จะไปต่อสูงมากเลยเนี่ย เอาแนวต้านก่อนแล้วกัน แนวต้านอยู่ที่ประมาณนี่เลย ปลายไส้นี้เลยชนกับเส้น EMA 200 พอดีก็ 2.5 นะครับ ส่วนแนวรับก็ประมาณ นี่แถวนี้ นี่ประมาณ 2.26 อยู่ประมาณนี้แนวรับ ต้าน 2.5 รับ 2.26 ก็ ไม่เท่าไหร่นะ RR คุ้มอยู่ น่าสนใจ น่าสนใจ น่าลุ้นมาก พรุ่งนี้เขาอาจจะย่อลงมารับก็ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะย่อลงมารับสูงเลย ขอดู time frame ชั่วโมงก่อน โอเคเลย พรุ่งนี้เขาน่าจะย่อลงมารับเราละ ก็ใครที่ไม่มีของก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ มีของอยู่แล้ว ถ้าเก็บมาตั้งแต่เนี่ย แถวๆเนี้ยก็โอ้โหรันต่อได้ยาวๆเลยครับ ส่วนใครที่ติดดอยก็ มีทั้งดอยทั้งภูหลายลูกเลยก็ไม่รู้ลูกไหนฮะ ก็ ถ้าดอยแล้วก็ ถือต่อครับ ยังไม่ต้องคัดลอสยังถือต่อได้อยู่ก็ถ้าเขาพ้น EMA 200 ไปเนี่ย ก็เป็นการ confirm ว่าเป็นขาขึ้นชัวร์ๆละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ปกติไม่ค่อยได้อธิบายอะไรใครเท่าไหร่ <laughs> อย่างมากก็แค่ดูแบบช่วยเพื่อนดูแค่นั้นนะฮะอยู่ๆจารย์เจียมไม่สบาย เอ้าไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็คุยกับอาจารย์เจียมนะครับว่า ว่ายังไงก็อาจารย์เจียมก็บอกลุยเลยนะครับ เรียบร้อยงานเข้าเลยครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ